กรุงเทพมหานครจัดงาน Bangkok Winter Festival at คลองผดุงกรุงเกษม เป็นหนึ่งในงาน Colorful Bangkok 2023 เพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถใช้พื้นที่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ตามอัตลักษณ์ของชุมชน ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจแบ่งปัน ชุมชนสร้างสรรค์ และการมีอัตลักษณ์เมือง ส่งเสริมให้เกิดรูปแบบการท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์ สร้างความสนใจและดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่คลองผดุงกรุงเกษม แบ่งออกเป็น 4 จุด คือ ย่านตลาดน้อย ย่านเทพศิรินทร์หัวลำโพง ย่านโบเบ และย่านสะพานขาว โดยภายในงานมีสินค้าให้เลือกซื้อมากมายรวมถึงการแสดงและกิจกรรมต่างๆ ไฮไลท์ของงานคือโชว์ไฟเล่าเรื่อง สีสันตลาดน้อยและชมแสงสีตลาดน้อยหน้าทางเข้าศาลโจวซือกง จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-17 ธันวาคม และ 22-24 ธันวาคม ณ พื้นที่คลองผดุงกรุงเกษมค่ะ
จริงๆปลายปีก็อยู่ในงานใหญ่ที่ชื่อว่า Colorful Bangkok อยู่แล้ว แล้วก็ Bangkok Winter Festival เนี่ยต้องบอกว่าตอบสนองนโยบายของรัฐบาลที่ทำเรื่อง Thailand Winter Festival นะครับ แล้วก็เห็นเดี๋ยวเดือนเมษาก็จะมี Water Festival เนาะแต่ช่วง Winter Festival เนี่ยทางรัฐบาลก็มีงานมากมายเลย หนึ่งในนั้นที่ทางท้องถิ่นเราตอบสนองก็คืองานของคลองประดุงนี้นะครับ ซึ่งคิดว่า คลองประดุงเนี่ยจริงแล้วมีการปรับภูมิทัศน์เนี่ยมา ระยะหนึ่งแล้ว ทางสำนักโยธาสำนักระบายน้ำเนี่ยก็ทำทางเท้าใหม่ ตรงหัวลำโพงยาวไปถึงฝั่งเทเวศเลยนะครับ แล้วก็จริงๆ ลงมาถึงตลาดน้อยตรงนี้ด้วย ทีนี้การที่ทำทางเท้าเนี่ยมันเป็นแค่เพียงหนึ่งส่วนเท่านั้นเองก็คือฮาร์ดแวร์แต่ฝั่งที่เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์หรือเรื่องของ ประชาคมต่างๆ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทางสำนักวัดเนี่ยมามีส่วนร่วมนะครับ ต้องบอกว่าการที่จะทำให้พื้นที่หนึ่งมีชีวิตเนี่ยไม่ใช่ไปทำกายภาพแล้วจบ แต่มันคือการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคม หรือว่าคนที่อยู่รอบๆพื้นที่นั้นๆนะครับ อย่างตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าวันนี้ที่ทุกท่านมาเนี่ยเรามาที่ตึกชัยพัฒนศิลป์เป็นตึกประวัติศาสตร์ตึกหนึ่งเลยของย่านตลาดน้อย แล้วก็ยังมีโรงเรียนเทพศิรินทร์มีโรงเรียนสายปัญญา มีโรงเรียนหลายโรงเรียนที่อยู่รอบๆนี้ มีสถานที่ราชการ มีหน่วยงานอย่างการรถไฟที่มีหัวลำโพง แล้วก็มีหน่วยงานเอกชนอีกมากมายเลยนะครับ จริงวันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแรกที่เราชวนกรุงเทพมหานครก็เป็นเจ้าของพื้นที่ในการดูพื้นที่สาธารณะ แล้วก็ชวนทุกคนมามีส่วนร่วมร่วมกันนะครับแล้วคิดว่าคงไม่ใช่แค่งานนี้งานเดียว อนาคตการมีส่วนร่วมนี้มันจะก่อรูปให้เกิดความสัมพันธ์ แล้วก็เกิดการจัดงานต่อเนื่องในอนาคตต่อไป ก็เชิญชวนทุกคนนะฮะมาที่งาน Bangkok Winter Festival นะครับจัดก็วันศุกร์นี้แล้ว 15 16 17 แล้วก็จะมีไฟยาวไปถึง 22 23 24 เลย ถ้าใครอยากเดินถ่ายรูปชมไฟเนี่ยมาตั้งแต่ 15 ถึง 24 นี่เห็นไฟแน่นอน แต่กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์2ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะแบ่ง4ย่านนะครับ ก็เชิญชวนแล้วก็มีกิจกรรมล่องเรือด้วยนะครับล่องเรือเนี่ย คลองเราก็จะมีเรือท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ไปติดตามที่เพจกรุงเทพมหานคร ก็จะมีรอบเรือที่ทุกคนสามารถลงเรือล่องเรือได้นะครับ ใครไม่เคยนั่งเรือที่คลองผดุงก็โอกาสนี้ดีเลยมีคนมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆแต่ละย่านให้ดูด้วยนะครับ ผมคิดว่าคนเห็นคลองผดุงตอนกลางวันเยอะแล้วจริงๆตอนคืนเนี่ยสวยไม่แพ้กัน แล้วก็มีการทำ projection mapping ทำไฟตลอดคลองนะครับ ก็คิดว่าไฮไลท์ให้มาตอนเย็นๆนะครับ ไปเดินการกาชาดเสร็จก็เดินมาอีกนิดนึงต่อที่คลองผดุงได้ แล้วก็มีกิจกรรมที่ดึงอัตลักษณ์ของแต่ละโซนออกมา อย่างเช่นตลาดน้อยเนี่ยมันจะเป็น วัยรุ่นหน่อย เพราะว่าเป็นโซนที่hip hip อยู่แล้ว ก็จะเป็นกิจกรรมแบบวัยรุ่นหน่อย ถ้าโซนที่มีประวัติศาสตร์หรือความร่วมสมัยมากหน่อยก็อย่างเช่นสะพานขาวหรือว่าโบเบ้เนี่ยก็จะเป็นโซนยุคเก่าหน่อยนางเลิ้งอะไรเงี้ยก็อย่างวันนี้มีโชว์ของบ้านเต้นรำเนี่ยเขาก็จะมาโชว์ด้วย แล้วก็จะมีกิจกรรมอย่างการเต้นสวิงอย่างเงี้ย ก็จะดึงคนทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ให้มา เต้นกันบริเวณคลองผดุงนะครับ ก็คิดว่า กิจกรรมมีหลากหลายตอบโจทย์ทุกวัย ไม่ใช่แค่วัยรุ่น ไม่ใช่แค่วัยเก๋าแต่ว่ามาทั้งครอบครัวก็ได้ทุกวัยเลยครับก็เชิญชวนมา ถ่ายรูปแล้วก็มาเยี่ยมชมเป็นความร่วมมือของหลายภาคส่วนจริงครับ โอเคไหม